สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับก็มาจ่ายตลาดนะครับกลับมากับน้องพางกับน้องซันว่านะครับสวัสดีครับน้องพาง
สบายดี สวัสดีค่ะนะลูก
สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาจ่ายตลาดนะครับอยู่วันเถื่อมนะครับ โอ้เพิ่นปรับปรุงตลาดใหม่นะครับเนี่ย โอ้ฟังนี่เพิ่นก็
มันจอดรถเนาะ
ขายปิ้งมองจอดรถนี่ เพิ่นขยายตลาดใหม่นะครับ นี่ก็เป็นเวลา บ่ายสามเกือบสิสี่โมงแล้วนะครับ คนก็ยังมาบ่หลายปานใด ทางที่เอายังละละ
ว่าสิซื้อมักส้มให้ลูก
เอามาซื้อผสม เอาสตรอเบอรี่เอามี ของยังบ่หลายปานใดเนาะ น้องโม
เพราะว่าเพราะว่า
ฮะ
นี่วันจันทร์แม่นบ่
ฮะ
ตลาดใหญ่อยู่พุ่นเด้
บ่
มันมีตลาดอยู่พุ่นแม่นบ่จ๊ะ มีจ้ะ แม่นตลาดใหญ่
อ๋อตลาดใหญ่อีเพิ่นก็มี
เข้าไป
คนสมพ่อคนบ่หลายเนาะ
แม่นไปเข้าไปพุ่นปะ
เออ
เพราะว่าตลาดอยู่เขาเคยมาตอนนั้นเด้
เออแม่นๆที่เป็นตลาด
แต่ตลาดใหญ่ใหญ่เด้ ไปหาไปพุ่นมันจะมีของหลาย
ฮะ
พอมันจำ
เขาก็เอารถมาเติมน้ำมันนะครับพี่น้อง รถที่น้ำมันใกล้สิเบิดแล้ว
นี่จะไปก็ไปไม่เติมเลย ใช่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  อะไรเอาอย่างนู้น อะไรจะเอาอะไรนู้น
บ่ได้ขี่โดนนะครับรถ <laughs> อุ่นเครื่องรถเนี่ยรถคันนี้บ่ค่อยได้ขี่ ขี่ ไปแต่ให้ ไปให้แต่หน้า เรียน ขั้นขี่ มาสิเอารถมาเติมน้ำมันล่ะครับพี่น้อง
ป้าเปิดจูให้หน่อย
อ้าว
ป้าเปิดจูให้หน่อยอะไรหรอ
มื้อนี้ก็เป็นตลาด วันจันทร์ครับพี่น้อง
ตลาดใหญ่เลย
ตลาดวันจันทร์ตลาดใหญ่วันจันทร์ ไป เอาไปเติมน้ำมันกัน
ใช่
ทางถือเอา
อายุหน่อยยกกล้องหน่อย
ใกล้ได้กลับบ้านแล้ว
หนูจะได้กลับบ้านแล้วนะ หนูจะได้กลับบ้านไปหาเท่าแล้วนะ
กลับบ้านไปหาเท่าแล้ว
ได้ลากลับบ้านไปหาเท่าแล้วนะ เตรียมรับวันรอแล้ว รับวันรอจะกลับแล้ว
น้อง น้องสั้นว่าจะได้ไปแข่งอีกเนี่ย
น้องโซว่า
เออน้องโซว่าจะได้ไปแข่งอีกเป็นตัวแทน ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนเราจะได้ไปแข่ง นาจีระดับกลุ่มนะครับพี่น้อง
วันที่ไหน
วันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด
อ๋อ
ผู้ใดคัดเลือกเอาโซว่าไป
อ๋อ
เอาก็จะได้ไปให้กำลังใจโซว่าคือเก่าหันละ
แอน
กำลังใจ โซว่าได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับ
อันนั้น ไปเชียร์เลย
เชียร์คือเก่าหันละ
ไปเชียร์ผู้เชียร์กับเชียร์แท้เชียร์ว่าเด้
เป็น จะเป็นกิจกรรมดีๆนะครับพี่น้องเลย เอาได้มีส่วนร่วม ได้มีส่วนร่วมทางโรงเรียน
เอา มานะ
ตลาดไง
น้องกันมาก็จะไปเชียร์พี่สวาเหมือนกันนะ
ตลาดไง
น้องน้อง อะไรคะ อะไรคะลูก
ตลาดวันจันทร์นะครับพี่น้อง
ตลาดใหญ่
แค่ไหนพี่น้องนะ ตลาดใหญ่นะครับพี่น้อง
แต่ว่าสั่งตลาดบ้านเฮาเนาะ
นี่ก็ เนี่ย
ตลาดตลาดบ้านหนู
เจเจตาเพิ่นมาเปิด อ่าค่ายแค่นี่นี่
ดิ
อัดฉีดจากเหรียญ
อ๋อ
ใครจำได้เจต้าที่ไป บ้านนาฮีครับผมนะครับ ครับ ไอ้บอยเจต้า อ่าใครจำได้นะครับ ที่ไปส่งพยายามไม่เท่ารอบล่าสุดนะครับไปน้ำ ราคาน้ำมันมันเท่าไหร่ ดีเซล ลิตรละสามสิบสามบาท ลิตรละสามสิบสามบาท ดีเซล เอาน้ำมันไปเติมรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับพี่น้อง
ไอ้ที่เติมคันใหญ่ๆนี่ได้ปะ
เนี่ย
แล้วก็เติมคันนะพร้อม
ฮะ อันไหนก็
ซื้อไปเติมมอเตอร์ไซค์นี่ดีกว่า
แม่น
อ๋อ
เติมต่อมอเตอร์ไซค์ก่อน ไปเติมน้ำมันก่อน
โอเค
ไงสั้นว่า
เอาเอาตุกปะ
เออตุกมาอ่าน ได้กลมออกก็ได้เออธันวาก็อยากมาเที่ยวด้วยนะคะ
ฉันมามาเที่ยวตลาดฉันว่าอยากได้อะไรลูกเอาอะไรคะเอาของเล่นไหมคะ
เอาดีเซลอ่ะ
เอาอะไรคะ
ดีเซลครับ
เอาของเล่นไหมลูกเอาไหม เอาของเล่นไหม เอาดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยสิดูกล้องหน่อยสิ เขาเป็นอะไรนะทำไมไม่ยิ้มเลยหน้าบูดเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
นี่ได้กล้อง
เอออยากได้กล้องไงไอ้หน้าบูดเด้แม่บ่ให้กล้องเด้ กินบ่ได้ลูกมันสิแตกก็ลูก กล้องพอดามันจะแตก กินไม่ได้นะคะ นะคะ
ครับ
เอาของเล่นไหมน้องกันมาได้ของเล่นไหมน้อง เอาไหมเอาเป็ดกับกาบไหม เอาเป็ดกับกาบไหมคะเอาไหมคะ เอาไหมคะ เอาอะไรเอ่ย ตอนนี้น้องผางกับน้องซันว่ากะ ถ่าอ้ายลงไปเติมน้ำมัน น้องพอดาลงไปเติมน้ำมันก่อน
ตอนนี้เขากลับมาหอดตลาดนัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ไปเบิ่ง ของกินนะครับพี่น้อง โอ้เสียบามือสอง สามตัวร้อย อ้าวมีมะนาว พ่อไปไหนล่ะหนู ทางที่ซื้อยังก่อนล่ะ
ต้องส่งเลย
โอ้ยมึงต้องฝังลูกเจ้า โลละแปดสิบบาทครับ
อยากผักขาม
ซื้อสามโลละแปดสิบ ครึ่งโลแปดสิบ
โลเป็ด
เอาไหม
จิ้มได้ป่ะจ๊ะ
เอาจากโลเลยเดี๋ยวมา
อ้าว
ไอ้ไอแมนครับอันนี้ส่วนเดียวกันร้อยหก
เหลือหลายเลย
อืม
สิบบาทครับอันนั้นอีกส่วนหนึ่ง
เอาอันเดียว
เอาบรอกโคลีมาทำกับข้าว
เขากะออกมาจากตลาดเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ที่ในตลาดมันเปิดเพลงนะครับเข้าฉีด ทายบ่ได้อ่ะ ต้องพาได้ยังเนี่ย
ได้หลายอย่างอยู่ได้ กับข้าวให้ลูกแล้วก็ได้ มะขามเมื่อฝากเนี่ย
โอ้
แล้วก็ได้กะเพราของน้องโซวา แล้วก็ได้ผลไม้ให้ลูก
อ๋อได้ได้หลายอย่างเนาะ
แม่นได้หลายอย่างอยู่ข้างหลังอยู่ด้านหลังรถ
อ๋อ
ได้เยอะอยู่
คือตลาดมันเปิดเพลงครับพี่น้อง
แม่น
มันมี
ก็เลยถ่ายบ่ได้
มันมีลิขสิทธิ์ เขาก็เลยถ่ายอิหยังบ่ได้หลายนะครับ เขาก็สิเดินทางกลับบ้าน ได้ใกล้ให้ โซ่ว่านะครับ วันนี้วันจ่าย
ซื้อกับข้าวเข้าบ้านให้ลูกเอาไว้ตุนให้ลูก
เอา กลับบ้านแล้วครับผมขอตัวขับรถนะครับพี่น้อง ตอนนี้ครับออกมาเล่นหนองวัวคู่นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง
โอเคโอเค
เฮ้ยลูกหนาวบ่
หนาวอยู่ลูกหนาวอยู่ลูก
หนาวบ่
มานะพ่อนะลูก อากาศมันยามแลงกับยามมื้อเช้ามันหนาวแฮง
เออ
ตอนบ่ายก็บ่ค่อยหนาวปานใดมันมีแดด แต่ตอนตอนแลงมาก็แดดมันเป็นแดดอ่อนๆนะมันก็มีลมนำ
เออ หนองวัวคู่
หนาว
ยังมีวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับออกมาเล่น ยามมื้อแลง
อืม แล้วก็ออกมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย
ค่อยไปเห็นทางดำด้วยตัวนี้
เงินเงินทางดำ
อุ้ยเบิ่งไหม อุ้ยอุ้ยเบิ่งไหมเบิ่งคนไหนว้าย
เบิ่งคนหลาย ทางบ้านพี่น้องอากาศหนาวไปเนาะครับ
อะไรคะอะไรคะลูก
อุดร สิบสองสิบสามองศานะครับยามมื้อเช้าอำเภอบ้านผือ อีกบ่โดนซัดว่าก็ได้กลับไปหายายแล้ว พี่หลายกินข้าวไป
กินข้าวอาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำแล้ว
แต่หนูยังไม่ง่วงนอนเลย วันนี้นอนแค่ครั้งเดีย
โอ้
ว
ไม่ค่อยนอนนะครับพี่น้อง
เมื่อเช้านี้นอนโดนได้สามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมง
อืม
บ่ค่อยนอนกลางเว้นนะตอนมานะมีแต่กลางคืนนั่นแหละหลับ หลับดี
อืม
กลางเว้นก็นอนอยู่แบบมันก็เป็นบางมื้อบางมื้อเพิ่นไปนอนเทื่อนึงบ่โดนเพิ่นก็ไปนอนอีก
อืม บางครั้งเก็บของไปเตรียมของไว้กับเรา
ยังบ่ทันได้เตรียม มัน มันก็ตื่นเต้นอยู่แต่ก็ก็ยังบ่ทันได้เตรียมเพราะว่ามันก็ยัง
อืม
ยังยัง มันยังแบบยังโดนเลยนะ
ยังโดน
แม่น
อืม เห็นน้อง
แต่ของบางอย่างก็คือแบบของแบบ เป็นเสื้อผ้าแบบอิหยังชุดคลุมอิหยังก็คือเตรียมเตรียมไว้ให้แล้ว แต่ว่า ที่เอาเมื่อก็เอาเมื่อบ่หลายเตรียมเมื่อให้น้องสาว
อืม
ชุดคลุมแบบชุดเป็นเด็กน้อยชุดหลานหั้นนะ ก็เตรียมไว้อยู่บางบางอันหั้นนะเพราะว่ามื้อเตรียมไว้ตอนนี้ก็เพื่อเราสิเมื่อเดะ
อืม
มันก็ยังมีเวลาอีกหลายวันอยู
อีกหลายมืออ่ยู่นะครับ
ฉันว่าก็จะกลับด้วย
เออ
อะไรลูกดูอะไรคะ
อืม
เห็นน้ำบ่ลูก เออผู้ชาย เอ้ยแล้วมักน้ำบ่ลูก มักน้ำแห้งบ่ลูก
อืม
น้องนี่คือสิเหลือกแห้งหน่อยเนาะ อ้าวตอนนั้นคือว่า
แม่น
แถวนี้บ่ทันท่วมคักเนาะ
แม่น
น้ำมาหลายตัวนี้
งานมันหลายมันก็มาลอยกระทงนี่แหละครับ ไป
มันเยอะมากเลย
ไป
ไหนลูก
เขามาขี่รถเล่นปะ นี่ล่ะขี่รถเล่นบ่ อือ
เห็นน้ำได้ไอ้ หมักน้ำเนาะ
มักน้ำบ่ไปเล่นน้ำเซ่บ่เฮา
กินอยู่ น้ำ
อืม
น้ำมาดูลูกน้ำ หนูชอบน้ำมาดูลูกหนูชอบน้ำเลย
ชอบน้ำ
ชอบน้ำ หมักลิ้นน้ำเด้สันสันวาบยาดน้ำเด้ เห็นน้ำอยากโดดลงใส่เด้ ไปให้พ่อดาไปขี่รถเล่นไปลูกไป
ไปขี่รถเล่นปะ
ขี่รถเล่นไป
เนาะขี่รถเล่น
ไอ้คือบ่วิ่งเลยสิไอ้คือบ่มาวิ่ง
เดี๋ยวก็วิ่งเดี๋ยวค่อยวิ่ง
ทำไมไอ้มาวิ่งเลยสิ
ตะกี้ก็เป็นจั่งซี้ล่ะตะกี้
ดี ไอ้ไอ้ไอ้วิ่งเลยสิไอ้สิเบิ่งบ่
แหน่ โอ้ย แม่น
เบิ่งเด้อ
แม่นอ้ายก็เป็นนักกีฬาเก่าเนาะ
อึ๊บ ไป
อ้ายก็เป็น อ้ายก็เป็นนักกีฬาเก่าเนาะ หนาวลงดีแหละ
ไหนลูก โอ้ยลำหักหมด พี่โล พี่มอเตอร์ไซค์ อยู่บ้านนอกหนาวกว่านี้เด้อ
ฮะ
อยู่บ้านนอกหนาวเด้
บ่
ยามมื้อแลงก็หนาวยามมื้อเช้าก็หนาวมันจะหนาวแห้งกว่านี้อยู่
อ่า อ่าเดี๋ยวกล้อง
ยามมื้อแลงก็ได้ผิงไฟเด้อ้าย
แรงๆได้ผิงไฟ
แม่น ยามมื้อแลงก็ได้ผิงไฟ เอ๊ะจ๊ะอี
ลา ลามันเพิ่น
งามเนาะ สวยมากเลย มันอันนี้จะเป็นมันยาคูปลูกรุ่นเฮาน้อยแม่นบ่ งามเด้ เข้ากล้องบ่ลูกโอ๊ยล่ะอย่าเข้ากล้องเอาล่ะ
เขาคงจะแห้งก็หลายเลยล่ะ จักหน่อยผมก็จะออกไปฉีดยาฆ่าแมลงอยู่ครับ
แม่น
บ่งกินไหม
ข้าวโพดนั่นน้องผางกลับไปมัด อันนั้นแบบว่าแมงแมงบ้งตัวน้อยๆนะมันเข้าไปกินยอดมันน้อยเนาะ
กินยอด เออ
มันก็เลยใบมันก็เลยเหี่ยน
โอ้ย เฮ็ดหลายว่าเอาไปเบิ่งหมู่บ้าน
แต่อยู่บ้านน้องผางก็คือกันเด้อันเป็นอัน
แต่แต่แต่ได้ฉีดยาบ่
บ้งคือกันแต่บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังแหละก็ปะไว้หั่นล่ะ บ่ได้ฉีดยาเด้
ยามัน มันคันบ่ฉีดยาฆ่าแมลงก็สิบ่ได้กินดอก
บางปีนะถ้าปลูกแล้วแบบมันกินก็คือแบบว่าบ่ได้กินเด้มันสิกินหมดเลยเด้
เพราะว่า เพราะว่ามันต้นน้อยอยู่ เราบ่ฉีดเราก็สิบ่ได้กิน
แม่น ใบกระเหียนแท้เหียนว่า
เห็นเห็น
แบบบ้งกินไหม
เดี๋ยว อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ค่ำๆจังหน่อยผมค่อยจะออกไปฮะ เพราะว่าวงก็ออกหากินตอนค่ำ อย่าโจะอยู่วะเนาะ โอ้
นั่นดิทำกับข้าวอยู่
ทำกับ ทำกับข้าวสาวลาวบ่าวไทยก็อยู่ตัวนี้
แมน
ฮะ
ที่บ้านยายเฒ่ามันได้มีสาราบ่าวไทยเลยพี่น้อง
ฮะ
มีสาราบ่าวไทย
สาวลาวบ่าวไทย
ยากับซี
ฮะ
่
สาวลาวบ่าวไทย
แมน
ผู้ในตำนานครับ สาวลาวแห่งนครหลวงเวียงจันทน์ครับ บ่าวไทยเป็น <laughs> มาเฮ็ดเฮียนให้ย่าเฒ่าอยู่นี่ สร้างแอร์ <laughs> กับสร้างพรม ใกล้สิแล้วแล้วครับมันเป็น ครัวอันนั้นย่าโจ้ย่าโจ้ได้ยังกิน <laughs>
แกงฟักจ้าแกงฟัก
ฮะ
แกงฟัก แมน
อ่า
อ่ะเอาอีเหนียวนี่เห็น
แกงมักฟักใส่ไก่
อ้า
อ่าตัว เกี่ยวเถอะวะ
ทั้งสิเฮ็ดลาบอยู่นี่
อืมครับ
ลาบหมูอะ
แมน แมนลาบหมู
ตกเย็นมาทำกับข้าว
ไอ้นั้นไอ้ถ้าอ้อมถ้าอ้อมไก่นี่ใส่มะอื้อน้ำแซ่บเลย
เออ
ใส่หยังหนู
ใส่มะอื้อน้ำมันหวานได้ยายจุ
มันจะคือว่าใส่
ใส่หยังเกาะ
มะอื้อ
เออเออเออ
ฟักทองนะ
ค่อยแกบกันนะมีว่าฟักทอง
แซ่บเด้
มีเนี่ยเอาแม่ไปเทียบเนี่ย นี่ตู้เย็น
ต้องไก่บ้านค่อยแซ่บไก่พันธุ์บ่ปานใดวะ
มีได้น่ะ หันเห็นบ่เครื่องหน่วยเห็นบ่
ไก่พันธุ์มันมนัวเป็นไง
โอ้
มันมันเหี่ยวแล้ว
มันบ่เข้าเครื่องเนาะ
แม่น
ที่นี่เอา
ย่าจะเอาอันนี้ก่อนย่าจะเอาพริก
อืม
อีย่าว่ามัน ย่าว่ามัน ย่าบ่ค่อยมาก็ได้กันเฮ็ดหวานย่ามักอยู่
จ้า
เออเดี๋ยวแม่ทำให้กิน
เออเออ
โอ้ย บักเธอก็หิวข้าวว่าสั่น
หิวข้าว
เขาปั้นหิวข้าว พี่เขาปั้นหิวข้าว
เดี๋ยวแม่จะทำให้กับข้าวที่อร่อยที่สุดในโลก
ไม่เอาไข่นะไม่เอา
เออ
เออแม่จะทำข้าวจี่ทอดให้หนูกินหนูไม่ที่หนูเคยชอบแต่ก่อนแต่ไกล
ใช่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 
เออ
ลูกมาเก็ตซิกมาบอก อืม
อะไร
มา สอนเขาปั้นเขาปั้นอย่าเป็นยูทูบเบอร์ดังสอนแม่
โอเคโอเคเขาปั้นอยากเป็นยูทูบเบอร์เยี่ยม โอเคเดี๋ยวค่อยจัดให้
รักให้เขาปั้นเนี่ยเขาปั้นสีพายสั้นมาก
มาสวัสดี เอฟ ซี ก่อน ค่อยสมัครให้เขาปั้น เออขอลองเถอะ
เขาปั้นเขาปั้นเด็กเขาปั้นเด็กเก็บตังค์ไว้เขาปั้นก็ ให้ลุงมัด สอนทำ YouTube ไง
เออ
มันจะได้มีเงินหนึ่งหมื่นสามพัน
เอา เขาปั้นไปให้พญาแอให้ลุงมัดเนี่ยไปไปไปสัมผัสไปตาแอทำอะไร
ได้เลยครับ ได้
ไปลองดู
เดี๋ยวปีฟ้าอยู่จ้ะครับนี่
อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะเฝ้าเขาปั้นเป็นสัมผัสตาแย่ดูตาแย่เห็นหยัง เออเออเออ
เล่น Free Fire อยู่ห่วย
เอาคอยคอยโอ้ยว่าจะฝึกให้บอส
เล่นฟรีไฟอยู่เยอะแรงจก ก็จะคนลาวอ่ะ
เบาเลย ฮะ
คนลาวไม่จะด่าจะข่อยในฟรีไฟนะ
เออเขาว่าได้ดอกต้องหักกัน
คนด่าซ้ำจกคนไทย
เอาไปเอามา เอาไปเอามาบอลบ่ทายหรอกค่าเล่นเกม
อยู่อยู่นี่ก็ก็ก็บ่ได้ก็บ่ได้
เออ
เออ
ว่าได้เด้
เออ
เออ
ก็สบายอยู่
จั่ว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  ซินดี้
โอ้เพิ่นเฮ็ดข้าวหลามพ่อใหญ่นายเฮ็ดข้าวหลามตีเขาพ่อใหญ่เสือก
แต่
แม่นเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยเฮ็ด
เออ
แต่เมื่อบ้านก็สิมีหลายคนน่ะนะแบบพี่น้องหลายนะ
นี่ว่ะปี
เออ
ก็จะมาฝึกมาเอาช่วยนะ
ใหม่เนาะ คำนางมีน้องละติคำนางบ่ค่อยเห็นนางโพสต์ได้บัดนี้
ก็มาเบิก
อืม
นางบ่ค่อยว่าง อยู่บ้านไปก็แบบ
เออ
ช่วงยามหนาวนี่แบบสัญญาณมันบ่ค่อยดีไอ้โจ
อืมนั่นบ่
สัญญาณบ่ค่อยดี
หมอกหมอกตายเนาะ
แม่นหมอกหลายสัญญาณมันบ่ค่อยดี
ไม่สิบอก
แต่กลางคืนน่ะสัญญาณดีเด้กลางคืนน่ะกลางเว้นน่ะมันลม
อืมอันนี้แหละ
กลางคืนสัญญาณดี
สันว่ากินข้าวกี้บ่ หนูกินข้าวกี้มันยาบ่ ฮะกินบ่
อะดื้ออะดื้อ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  ดื้อดื้อละดื้อละ
ญี่ปุ่นเพิ่งเฮ็ดข้าวหลามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังผมก็ต้องพางก็จะเฮ็ด
มื้อนี้ย่าย่าเฮ็ด
อ่ะ
แต่เราเฮ็ดบ่หลายย่านะ
บ่หลายครับ
พอได้กินว่าซั่น มื้อนั้นย่าแดงเราเฮ็ดเด้แต่ว่าน้องผางกินข้าวก่ำบ่ได้
เดี๋ยว เออ
เพิ่นว่าแม่ลูกอ่อนบ่บ่ให้กินเพิ่นว่าเพราะว่ามันผิดกรรมแหม
เดี๋ยวก็เฮ็ดเอามันมีใหม่เหลืออยู่
ย่าเราก็เลยเฮ็ดเฮ็ดสู่กิน
เพิ่นตัดมาเผื่ออยู่
เพิ่นเอามาแต่ไสประมาณ
เพิ่นเอามาแต่บ้านเจริญสุข
ฮะ
ไปตัดระวังแรงนี่แหละ
น้ำเจริญสุขติ
โรงแรมเออ
แม่น
แม่น
แต่
อ้า
ย่าแดงกับมัน
หอมเด้อ
เพิ่นเฮ็ดมันน่ะก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้
เออ
แต่ว่าหนูหนูกินบ่ได้
แม่น
เขากำบ่ได้
คิดยาก
อืม
คือกัน
ฮะ
กำลังสิกัดข้าวคำนึงยาว่ากินบ่ได้หนูหนูก็เลยบ่กิน
โถอิหยังคือเหนียวเอาแท้วะ
เอา
เฮ็ดหยังเฮ็ดข้าวจี่บ่
เอา
สิทอดข้าวกี้
เดี๋ยวเห็นกินน้ำไหมล่ะ
เว้ย สิทอดข้าวกี้
จักอันนะ จัดไป เดี๋ยวผมก็
ทอดก็ได้ติ
ทอดได้เหรอแห้งแซ่บเว้ย
สิออก ไปนะทางหนึ่งเขาแล้วบ่
ยังบ่ทันได้นึ่งข้าวยังว่าสิเฮ็ดเฮ็ดของกินให้เพราะว่า
เออ
ไปไปไปดูไปดูย่าทำทำมะฝรั่ง
เดี๋ยว ผมก็ยึด ฮอตโตออกไปหน้ากันได้ครับพี่น้อง
เตี้ย เตี้ย
ก็ต้องพังกันจีไป
เขามีแต่ข้าวเหนียวกล้องเดียวนี่บ่
แต่งอยู่แต่งกินแต่งของให้น้องสวัสดิ์นะครับ
ไม่
นะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับที่ให้การ
ไม่ กูว่ากูสิเฮ็ดทอดข้าวแหม
รับชมคลิปวิดีโอจบนะครับผิดพลาดประการใดก็
กูสิทอดกินแหม
ขอโทษขออภัยเด้อครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย